สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ว่าการใช้ถ้วยแบบไหนเหมาะสำหรับการใช้ตุ๋นไข่นะครับ และหลังจากตุ๋นไข่ไปแล้วล้างแบบไหนให้ล้างออกง่ายนะครับ เราจะพาไปชมครับ นี่แบบแรกถ้วยพลาสติกครับ แบบที่สองถ้วยสแตนเลสครับ ผมบอกเลยการตุ๋นไข่ในแต่ละครั้งนะครับ ความร้อนสูงนะครับ ถ้าใช้ถ้วยพลาสติกอาจจะบิดเบี้ยวได้นะครับ ให้ใช้ตัวนี้นะครับ นี่ขออภัยนะครับ กินเสร็จแล้ว ทำไมผมถึงเอาตัวกินเสร็จแล้วมาให้ดูนะครับ เพราะว่าผมจะมีวิธีการล้างถ้วยยังไงด้วยนะครับ ให้สะอาดโดยที่ไม่ใช้ฝอยขัดหม้อ เพราะว่าใช้ฝอยขัดหม้อมันเป็นรอยนะครับ พาไปชมนะครับ ว่าใช้วิธีไหนถึงจะไม่เป็นรอยและล้างออกง่ายครับ ไป อันดับแรกเติมน้ำลงไปนะครับผม เติมน้ำลงไปให้ท่วมกับว่าประมาณไข่นะครับ ไม่ต้องสูงกว่าไข่มากครับ เทลงไปเลย นี่ พอเต็มปุ๊บปิดครับ นี่ เอาแค่มันสูงแค่รอยไข่นะครับ เสร็จแล้วไปทำอย่างนี้ต่อครับ จัดการยิงแก๊สครับผม นี่ติดแก๊ส เป็นการต้มนั่นเองครับ นี่ ต้มเพื่อให้พวกนี้มันอ่อนตัวลงนะครับ เสร็จแล้วทำอย่างไรต่อ เดี๋ยวผมพาไปชมครับ ทิ้งไว้สักประมาณ 5 ถึง 7 นาทีนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ให้มันเดือดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากนั้นทำยังไงต่อครับ และแล้วก็ครบ 7 นาทีอย่างที่เราตั้งไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ทำไมเราถึงใช้ถ้วยสแตนเลสในการตุ๋นไข่ ก็เพราะว่าถ้วยหนึ่งมันไม่ละลาย สองหลังจากกินหมดแล้วนะครับ มันจะเหลือเศษอยู่ก้นนะครับ เราใช้วิธีการนี้ครับ ต้ม นี่ปิดแก๊สได้เลยครับ และวิธีการต่อไปนะครับ คือหาผ้าขี้ริ้วมาจับนะครับ เผอิญผมถือกล้องมือเดียวนะครับ ก็เลยจับไม่ถนัดนะครับ จับกล้องมือหนึ่งแล้วก็ถือถ้วยมือหนึ่งนะครับ ทางที่ดีนะครับ จับสองมือนะครับ แล้วหาผ้าหนาๆมานะครับ เทน้ำทิ้งไปให้หมดนะครับ แล้วก็เอาน้ำใหม่เทลงไปนะครับ นี่ น้ำใหม่เทลงไปเพื่ออะไรครับ เพื่อล้างความร้อนนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ เอาให้เต็มนะครับ รอบนี้เอาให้เต็มเลย เพราะว่าถ้วยมันอมความร้อน พอมันเจอน้ำมันจะได้จับง่ายนะครับ ก็นี่ครับ จับดูแตะๆก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่ร้อนก็จับนะครับ นี่ หลังจากนั้นก็เอาสกอตไบรท์ขูดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขูดให้ดู นี่ครับ นี่ขนาดผมขัดมือเดียวนะครับ จะออกหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ค่อยๆขัดนะครับ แต่ถ้าบางคนอยากจะให้มันเละเลยนะครับ เพราะว่าบางคนตุ๋นนานนะครับ ก็ใช้ประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วก็ไฟนี่ใช้แรงได้เลยนะครับ นี่ขูดออกอย่างง่ายดายนะครับ นี่เราก็ขูดออกเกือบหมดแล้วนะครับ เพราะว่าผมถือกล้องมือเดียวนะครับ แต่ถ้าจะให้มันสะอาดเลยก็ใช้เวลานานนะครับ เอาเป็นว่าใช้วิธีการต้มนะครับ แล้วก็เทน้ำออกหนึ่งน้ำนะครับ เทน้ำร้อนออกไปก่อน แล้วก็เปิดน้ำเย็นลงมานะครับ เปิดน้ำเปล่าลงมาปุ๊บ หลังจากนั้นเทนะครับ เทน้ำออกเสร็จแล้วก็ แตะๆดูนะครับ ถ้าจับได้ก็จับนะครับ แต่ถ้ามันร้อนอย่าเพิ่งจับนะครับ ถ้าจับได้ปุ๊บเทน้ำที่เราเอาน้ำเปล่าเทลงไปให้มันเต็ม พอเต็มเราก็เทออกใช่ไหม แล้วก็ขูดเลยครับ สกอตไบรท์ขูด นี่คือขั้นตอนนะครับ และเคล็ดลับง่ายๆในการล้างนะครับ ถ้าชอบช่วยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ แล้วต้องขูดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมจับมือเดียวไม่ถนัดนะครับ